สวัสดีค่ะ สวัสดี <coughs> อันนี้ก็ไม่สบายนะคะ ก็ พยายามลงให้แล้วนะคะลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะคะ วันพุธวันที่ 30 นะคะ สิงหาคมมาแล้วนะคะ ก็มี นะคะ 30 นะคะ ก็เด่น 7 บนนะ มันจะมี 7 5 70 72 นะคะ ที่เด่นๆมาเลยนะ เอาหางเดียวก็จะเป็นตัวนี้ หางเดียวเลย 72 นะจ๊ะ มาต่อด้วย เด่น 0 ล่างนะคะ สายวิ่งรูดได้เลยนะคะ ก็จะเป็น 2 เนี่ยยังไม่มาเลยนะ จะมาวันพุธหรือเปล่า หรือว่าจะมาวันศุกร์ 2 ยังไม่มานะคะ ของลาวพัฒนานะ เด่น 0 ล่างนะจ๊ะ จับคู่กัน 02 08 หรือ 05 หรือ 07 นะคะ ตามนี้นะ ก็ เน้นๆเลยก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะคะ สองหางนี้ นะคะ 2 ยังไม่มานะ 2 ยังไม่มานะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ